ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ DEXYIK Channel ตอนนี้คิดว่าทุกคนคงรู้จักเกม Dead by Daylight กันบ้างแล้ว แล้ววันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในคิลเลอร์ของเกม เธอเป็นจิตรกรสาวชาวชิลี ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะเหนือจริง ผู้ที่ระทมทุกข์กับการสูญเสียน้องชาย และเธอคือ The Artist วันหนึ่ง มีหญิงสาวที่กำลังวาดภาพทิวทัศน์ตระการตาของปาตาโกเนีย ในระหว่างที่เธอกำลังนั่งวาดภาพ ก็พลางให้อาหารเหล่าอีกาที่อาศัยในรังบนต้นไม้ไปด้วย เธอมีชื่อว่า Carmina Mora เป็นศิลปินมีพรสวรรค์ เรื่องราวในชีวิตของเธอนั้นแสนเศร้า ระหว่างที่เติบโตมาในหมู่บ้านบนชายฝั่งทางตอนใต้ของประเทศชิลี เธอผู้ต้องแบกรับความรู้สึกผิดจากการตายของน้องชายรวมถึงความรู้สึกผิดที่อยู่ๆแม่ก็จากไป พ่อของคามิน่าพูดว่าเธอนั่นแหละที่เป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ทิ้งไป นั่นยิ่งทำให้เธอยิ่งทุกข์ระทมขึ้นไปอีก เธอกลายเป็นคนมาดูแลมาติอัสผู้เป็นน้องชาย ทั้งที่ตัวเธอเองก็ยังเป็นเด็ก1 ปีก่อน ขณะที่คามิน่าวาดรูปอยู่ข้างนอก โดยมีมาติอัสอยู่ด้วย เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นภายในบ้านแต่พ่อของเธอยังนั่งดื่มเบียร์ไม่สนใจ คามิน่ารีบวิ่งไปรับโทรศัพท์ที่บ้าน และไม่กี่วินาทีต่อมาก็วางสายไป เมื่อกลับไปข้างนอก มาติอัสก็หายไปแล้ว เธอถามพ่อว่ามาติอัสหายไปไหน แต่พ่อของเธอไม่สนใจอะไรเรื่องมาติอัส เธอเรียกชื่อน้องชาย ตามหาเขาไปทั่ว ระหว่างที่เธอกำลังตามหาน้องชาย เธอก็เห็นเสื้อโค้ทสีแดงสดใสลอยอยู่ในลำธารใกล้บ้าน มันคือเสื้อของมาติอัสน้องชายของเธอเธอหมายจะกระโดดลงไปในลำธาร แต่เมื่อเธอลงไปในลำธารนั้น เธอกลับมีอาการผิดปกติ เธอหมดแรง ดวงตาเหม่อลอยไม่กระพริบ และจมน้ำในที่สุด เธอกรีดร้องราวฟ้าจะถล่มลงมา พ่อของคามิน่าพบเธอร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ริมฝั่งลำธาร เพราะน้องชายของเธอได้เสียชีวิตจากการจมน้ำ แขนเธอกระวัดกอดร่างน้องชายไว้ รายล้อมด้วยฝูงกา พ่อกระชากร่างมาติอัสไปให้พ้นเธอคามิน่าร้องไห้จนเสียงแหบแห้ง เช้าวันต่อมา โลกทั้งใบปกคลุมด้วยความมืดมิด พ่อของเธอไม่พูดไม่จา เพราะว่าเขาไม่ต้องเอ่ยอะไร คามิน่าก็รู้ดีว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของตัวเอง เวลาล่วงเลยไปหลายเดือน แต่ความรู้สึกสูญเสียของเธอยังเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นตลอดเวลา ปานน้ำค้างยามเช้า เธอรังเกียจตัวเองจนง่อยเปลี้ยไม่อาจวาดรูปได้อีก ไม่มีมาติอัสแล้วชีวิตก็ไม่มีความหมายอะไร เช้าวันเกิดของมาติอัส คามิน่าเดินไปยังสะพานแคบๆ ที่อยู่ห่างบ้านตัวเองไปหลายช่วงตึก เธอเชื่อไปแล้วว่าอะไรก็ไม่อาจบรรเทาความทุกข์ให้ตัวเองได้ แม่เธอจากไปแล้ว น้องชายก็มาตายไปอีก และพ่อก็โทษว่าทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ เธอเชื่อไปแล้วว่าตัวเองไม่มีอะไรเหลือให้ต้องมีชีวิตอยู่อีกต่อไป คามิน่าเดินไปยังราวสะพานเหนือสายน้ำเชี่ยวกราก ชาวบ้านตั้งชื่อให้ที่นี่ว่าเดดลีฟ รถยนต์ขับผ่านคามิน่าไปหลายคัน แต่ไม่มีคันใดหยุด เหมือนจะไม่มีใครใส่ใจเธอทั้งนั้น เธอปีนขึ้นราวสะพาน ขาเธอสั่นยามยืนอยู่บนขอบสะพาน เธอมองลงไปดูแม่น้ำที่เกรี้ยวกราดที่ฟาดร่างใส่หินก้อนยักษ์ เธอหลับตาแล้วกล่าวว่า เจอกันนะมาติอัส ทันใดนั้น เสียงอึกทึกครึกโครมเต็มท้องฟ้า คามิน่าลืมตาขึ้น และเห็นเมฆขนนกสีดำบินตรงมาหาเธอ เมฆเปิดและอีกาขนดำทมิฬพุ่งลงมาจากท้องฟ้า ตัวหนึ่งตกลงบนไหล่ของเธอ และจ้องไปที่ดวงตาของคามิน่าอย่างจดจ่อ ราวกับมองเข้าไปลึกในจิตวิญญาณของเธอ การจับราวบันไดของเธอคลายลง และอีกาก็ส่งเสียงขู่อย่างเคร่งขรึม คามิน่าจ้องไปที่อีกาอย่างสับสน เธอคลายมือที่เกาะราวสะพาน จากนั้นก็มีตัวอื่นๆมาเกาะจนเต็มราวสะพาน พวกมันอยู่ไม่ห่างจากเธอ เธอรู้สึกได้ว่าโดนพวกมันจ้องมองอย่างครุ่นคิด ราวกับกำลังดูท่าที เธอมองลงเบื้องล่างสะพานเพียงแวบเดียว อีกาก็แผดเสียงร้อง ขัดขวางแรงปรารถนาอันมืดมิด พวกกาเหมือนจะใส่ใจความเป็นไปของเธอ เมื่อสายลมพัดผ่านผมของเธอยามยืนบนขอบสะพาน เธอก็รู้สึกว่าสัมพันธ์กับพวกมันดุจญาติมิตรขึ้นมาทันที นับตั้งแต่มาติอัสตายไป นี่ก็เป็นครั้งแรกที่คามิน่าไม่รู้สึกโดดเดี่ยว เธอได้กลับไปบ้านและได้ให้โอกาสชีวิตของตนเองอีกครั้งหนึ่ง คามิน่าแอบคิดว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเธอแล้วพวกมันจะกลับมาอีก ความเจ็บปวดบันดาลใจให้คามิน่าหยิบพู่กันขึ้นวาดภาพ เธอวาดภาพประสบการณ์ของตนเอง ใช้หมึกสีดำแสดงถึงเดดลีฟที่มีเมฆขนนกสีดำ หรือก็คือฝูงอีกาที่ช่วยชีวิตเธอไว้ ประสบการณ์นั้นเปลี่ยนแปลงและก่อเกิดเป็นงานศิลปะเซอร์เรียลิสต์หรือศิลปะที่มาจากความฝัน หรือจิตใต้สำนึกที่ถูกเก็บกดไว้ด้วยหมึกสีดำในแบบฉบับของเธอขึ้นมา ผ่านไปหลายปี สีบางสีก็แทรกซึมเข้าสู่ความมืดมิด และการเปลี่ยนสื่อนี้ก็ขยายขอบเขตรูปแบบงานศิลปะของเธอออกไป เธอวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังขนาดใหญ่ ณ มุมถนนอันพลุกพล่าน ออกแบบเสื้อผ้าหรูหรา และท่องบทกวีเกี่ยวกับสงคราม งานศิลปะของคามิน่าแสดงโศกนาฏกรรมอันเกี่ยวพันกับพื้นที่นั้นๆ อย่างลึกล้ำออกมาเป็นงานศิลปะขนาดใหญ่ จนใครๆก็ยากจะเพิกเฉยได้ และไม่ว่าเธอจะไปแสดงที่ไหน พวกนกอีกาก็ตามไปด้วย งานของเธอโดดเด่นขึ้นเรื่อยๆ จนไปดึงดูดความสนใจของเหล่าศิลปิน ที่เห็นว่าสไตล์ของเธอช่างมีชีวิตชีวา เธอเริ่มใกล้ชิดกับกลุ่มนักวาดภาพที่เข้าใจวิสัยทัศน์อันแหวกแนวของเธอ ชื่อเสียงของเธอเติบโตจนเป็นที่สนใจของคณะกรรมการจาก Wax Label ซึ่งเป็นบริษัทข้ามชาติ คามิน่าตรวจสอบคนกลุ่มนี้แล้วพบว่า พวกเขามอบงานศิลปะเป็นของขวัญ เพื่อเลือกสมาชิกรัฐสภาที่ชื่อเสียงอื้ออึง และหลังจากนั้น พวกศิลปินก็ได้ค่านายหน้าจากแว็กซ์ก็เหมือนจะหายตัวไป คามิน่ายอมรับค่านายหน้าของแว็กซ์โดยมุ่งมั่นจะเปิดโปงความเชื่อมโยง ระหว่างกลุ่มดังกล่าวกับคอร์รัปชันการเมืองให้ได้ สัปดาห์ต่อมา คามิน่าวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังขนาดยักษ์บนอาคารเก็บโกศของสุสาน แสดงภาพโลโก้ของแว็กซ์ที่เป็นยมทูตแบบเหนือจริงกำลังเกี่ยวทุ่งของครอบครัวชาวชิลี ขณะวาด เธอสวมชุดหรูหรา ซึ่งเย็บบทกวีเกี่ยวกับการปฏิบัติทางการเมืองติดไว้ ผลงานชิ้นนั้นจุดประกายการถกเถียงเรื่องคอร์รัปชันอย่างรุนแรง ภาพวาดอันเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์นั้นทำให้คามิน่าตกเป็นเป้า หลังจากถูกใครก็ไม่รู้ขู่ฆ่า เธอก็หนีไปหลบที่บ้านพ่อ และพาเพื่อนที่สนิทที่สุดไปด้วยเพื่อความปลอดภัย คืนนั้นแก๊งมือปืนสวมหน้ากากพังบ้านเธอเข้าไป พวกเขาจัดการคามิน่ากับเพื่อนอย่างว่องไว จับทั้งสองโยนขึ้นรถตู้แล้วขับออกไป เช้าวันรุ่งขึ้น ลมแห้งพัดทรายมาบนใบหน้าคามิน่าปลุกเธอให้ตื่น เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้กลางทะเลทราย โดยขาของเธอถูกมัด และมือของเธอถูกใส่กุญแจมือ เงาตกลงมาใบหน้าของเธอ คามิน่าเงยหน้าขึ้นมอง ชายคนหนึ่งในเสื้อคลุมยาวที่ซ่อนใบหน้าไว้ใต้ฮู้ดที่มืดมิดกำลังเดินมาหาเธอ เขาดึงมีดสีเงินยาวออกมาจากเสื้อ เขาจับมือเธอไว้ แล้วร้องเพลงสวดในภาษาที่ไม่คุ้นเคย คามิน่าจ้องตอบไม่ละสายตา ชายผู้นั้นหยุดร้องแล้วสับมีดลงอย่างแรงที่มือของคามิน่า เธอกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เมื่อเพื่อนเธอได้สติก็พบภาพอันน่าสยดสยอง ที่มือของคามิน่าร่วงลงไปอยู่บนพื้นทราย ตามด้วยกุญแจมือที่ร่วงลงไปในกองเลือดเป็นแอ่ง ชายสวมฮู้ดยิ้มอย่างพึงพอใจ และกล่าวว่าจะระบายสียังไงล่ะทีนี้ คามิน่ากรีดร้องใส่สบถด่า ชายคนนั้นจับคางของคามิน่า เธอถุยน้ำลายใส่หน้าเขา ชายคนนั้นทำเสียงฮึดฮัด พลางงัดปากเธออ้า แล้วดึงลิ้นออกมา คามิน่าดิ้นรนสู้แรงชายคนนั้น ชายคนนั้นสับคามิน่าเต็มแรง เธอร้องโหยหวนด้วยความทรมาน ชายคนนั้นถูมีดกับเสื้อคลุม ทิ้งรอยเลือดเอาไว้แล้วกล่าวว่าจะอ่านบทกวียังไงล่ะทีนี้ ด้วยความโกรธที่ควบคุมไม่ได้ ความเศร้าโศกและความสูญเสียครอบงำความรู้สึกของเธอ เธอสูญเสียน้องชายคนเล็กของเธอ วิธีเดียวที่จะรับมือกับความเจ็บปวดนั้น คามิน่ากรีดร้องเหมือนวันที่น้องชายของเธอเสียชีวิต เสียงอึกทึกก้องไปทั่วดินแดนรกร้าง ท้องฟ้าถูกพายุไซโคลนเมฆดำบดบัง ขนนกสีดำตกลงมาบนแขนของคามิน่าที่มีเลือดไหล เธอมองขึ้นไปและเห็นอีกาจำนวนมากพุ่งออกมาจากก้อนเมฆพุ่งเข้ามาหาชายที่สวมหน้ากาก ขณะที่อีกาที่หิวกระหายจิกเนื้อของเขาอย่างไร้ความปราณี คามิน่ายิ้มและมองดูศิลปะเซอริสติกของเธอมีชีวิตขึ้นมา แต่ใจเธอเต้นแรงด้วยความโกรธ เมื่อเห็นอีกาเคลื่อนตัวไปยังเป้าหมายต่อไปคือเพื่อนๆของเธอ เธอกรีดร้องเมื่อคลื่นความเจ็บปวด ความรู้สึกผิด และความหวาดกลัวครอบงำเธอ แต่มันก็เปล่าประโยชน์ กาที่หิวโหยนั้นควบคุมไม่ได้ ความมืดเข้าปกคลุมดวงตาของเธอ ขณะที่เสียงกรีดร้องอันเจ็บปวดของเพื่อนๆของเธอรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ความตายกำลังเข้ามาเยือนอีกครั้ง และมันเป็นความผิดของเธอ จากนั้นหมอกสีดำลึกล้ำห้อมล้อมเธอ และนำเธอเข้าสู่เอนไทที่ในที่สุด